คิดดี
คิดบวก
ช่วงปักษ์ใต้ปักหมุดหยุดเวลา สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่พอเพียง
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับน้องยั่งยืน
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสงขลาค่ะ
การท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาที่นิยมกันมากก็จะเป็นใน2อำเภอใหญ่ๆของจังหวัดสงขลาครับ ก็คือที่อำเภอเมืองและอำเภอหาดใหญ่ครับ
ซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานั้น สร้างมูลค่าถึงเกือบ 43,000 ล้านบาทต่อปีค่ะ และถือเป็นจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงเป็นอันดับ 3 ของภาคใต้เลยนะคะ
มาเที่ยวสงขลาก่อนอื่นพอเพียงแนะนำว่าเราไปชมย่านเมืองเก่ามีประวัติความเป็นมาอันยาวนานกันก่อนดีกว่านะครับ
ย่านเมืองเก่าสงขลาตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ มีถนนสายสำคัญให้ไปเที่ยวชมร่องรอยวิถีชีวิตชาวจีนอยู่ 3 สายหลักคือ ถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม ซึ่งเป็นถนนที่ประกอบไปด้วยอาคารบ้านเรือน และสถาปัตยกรรมที่งดงาม ถือเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของชาวสงขลา ผ่านมุมมองของถิ่นที่อยู่อาศัย โดยถนนนครนอกเป็นถนนเส้นนอกติดกับทะเลสาบสงขลา ถนนนครในเป็นถนนเส้นในเมือง และมีการตัดถนนในเมืองอีกเส้น เรียกกันว่าถนนเก้าห้อง หรือย่านเก้าห้อง ภายหลังการสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จึงเปลี่ยนมาเรียกถนนนางงามจนถึงปัจจุบันค่ะ
เราพยายามจะผลักดันอยากให้สงขลาเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเราก็ทำให้เกิดเสน่ห์ในการท่องเที่ยวในเมืองเก่าตรงนี้นะครับ ก็คือเราได้ใช้ศิลปะเข้ามาที่เรียกว่า street art นะครับแต่ street art ของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของศิลปะ pure ๆแต่เราต้องการบอกเล่าประวัติศาสตร์ของเมือง เสน่ห์ของย่านเมืองเก่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของความสวยงามของอาคาร ซึ่งซ้อนทับกันอยู่หลายยุค มีตั้งแต่อาคารที่เป็นที่เราเรียกกันว่าจีนดั้งเดิม ตั้งแต่ประมาณยุคของรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 แล้วก็เป็นอาคารที่ถัดออกมาที่เป็นลักษณะที่ว่าเป็นอาคารจีนพาณิชย์ ลักษณะเด่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ของการตั้งถิ่นฐานของคนสงขลานะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้ง 3 วัฒนธรรม เราใช้คำว่า 3 หลักผสมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวในสงขลา ก็คือวัฒนธรรมของพี่น้องไทยมุสลิม ชาวจีน แล้วก็ชาวไทยพุทธนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่สงขลาก็อยากให้แวะมาที่ย่านเมืองเก่าสงขลา และจะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่ คุณจะประทับใจแตกต่างจากที่อื่นนะครับ
มาสงขลาทั้งทีถ้าไม่ได้มาสัมผัสทะเลสวยสูดอากาศแจ่มใสพร้อมถ่ายรูปกับรูปปั้นนางเงือกที่หาดสมิลาแล้วอาจเรียกว่ามาไม่ถึงสงขลานะคะ
เป็นคนจังหวัดแพร่ค่ะ พอปิดเทอม ก็มาเยี่ยมคุณปู่ที่สงขลา แล้วก็คุณปู่ก็พามาเที่ยวหาดสิมิหลา คือสวยงามมากแล้วก็กว้างมากเลยค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิต ภาคเหนือก็มีแต่ภูเขาไม่มีทะเล เป็นการมาเที่ยวที่ทะเลครั้งแรกอะค่ะ ประทับใจมาก ทะเลสวยงาม ไม่มีขยะ ถ้ากลับไปที่แพร่ก็จะแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวที่ทะเลสงขลาค่ะ ที่หาดนี้ล่ะค่ะ
ก็เป็นคนสงขลานะคะ เกิดที่จังหวัดสงขลานะคะ ที่นี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าเที่ยวหลายที่มากนะคะ ก็พาเพื่อนที่มาจากกรุงเทพนะคะ มาเที่ยวที่เมืองสงขลานะคะเขาก็แบบได้มาเห็นธรรมชาติของที่นี่ แล้วก็เขาบอกผู้คนที่นี่น่ารักคุยกันเป็นกันเอง คุยภาษาท้องถิ่นนะคะเขาก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ก็อากาศที่สงขลาเนี่ยอากาศดีมากนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะคลื่นทะเลก็สวยมากเหมาะแก่การมาเที่ยวมากเลยค่ะ สามารถมาเที่ยวได้ทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะพาครอบครัวมาเที่ยว หรือว่าอยากจะพาพี่น้องแล้วก็หรือว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวกันนะคะ backpack อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ ใครที่ชอบธรรมชาติ หรือใครที่ชอบแบบย่านเมืองเก่านะคะ ก็มีแล้วก็ของอร่อยๆก็หาชิมได้นะคะค่ะ มาเที่ยวสงขลากันเยอะๆนะคะ
ใกล้กับหาดสมิลาแห่งนี้ก็คือสวนสองทะเลครับ น้องยังยืนทราบไหมครับว่าที่นี่มีรูปปั้นพญานาคด้วยนะครับ
ทราบสิคะพี่พอเพียง ซึ่งรูปปั้นพญานาคนี้มีส่วนต่างๆ อยู่คนละที่กันด้วยค่ะ
แนวคิดของการสร้างพญานาคนั้นมาจากความนับถือของชาวใต้ที่มีแก่พญานาคค่ะ โดยชื่อว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดน้ำและความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิต การสร้างรูปปั้นพญานาคตกแต่งภูมิทัศน์หาดสมิลานั้น สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 และเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสงขลา โดยส่วนหัวพญานาคหมายถึงสติปัญญาที่เป็นเลิศของชาวสงขลา ส่วนหัวพญานาคตั้งอยู่บริเวณแหลมสนอ่อนสวนสองทะเลส่วนสะดือหรือลำตัวของพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาวสงขลา ตั้งอยู่บริเวณลานชมดาวสระบัวแหลมสมิลา และส่วนหางพญานาคหมายถึงบริวารที่พรั่งพร้อมของชาวสงขลา ซึ่งส่วนหางตั้งอยู่บริเวณหาดสมิลาด้านถนนชลาทัศน์ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเที่ยวสงขลา ก็คือการขึ้นลิฟต์เขาตังกวนค่ะ โดยมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละ 30 บาทเท่านั้นค่ะ
บนยอดเขาตังกวนเป็นที่ประดิษฐานโบราณสถานสำคัญ ประกอบด้วยพระเจดีย์หลวง เจดีย์ทรงระฆังที่มีมาแต่โบราณ สันนิษฐานว่ามีอายุกว่า 700 ปี พระพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นอกจากนี้ยังเป็นที่เคารพสักการะองค์หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รวมถึงเป็นจุดชมวิวมุมสูงของเมืองสงขลาที่จะเห็นทั้งวิวฝั่งทะเลและวิวเมืองเลยล่ะค่ะ
แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ด้านล่างทางขึ้นลิฟต์มีลิงอาศัยอยู่จำนวนมาก ถ้าใครถืออาหารหรือขนมก็ซ่อนเอาไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนแสนซนของเราจะมาแย่งไปครับ <laughs>
และสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว หรือกลุ่มน้องๆ หนูๆ ก็มีนะคะ ที่นี่เลยค่ะ สวนสัตว์สงขลา ซึ่งเป็นที่ที่ครอบครัวจะได้มาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
สัตว์ท้องถิ่นในภาคใต้ที่อื่นมีหรือมีน้อยถึงสงขลาถือว่าเป็นฐานของการเพาะขยายพันธุ์ขององค์การสวนสัตว์ก็คือเรื่องของนกเงือกในประเทศไทยเองเนี่ยเรามี 13 สายพันธุ์นะครับแต่ที่สวนสงขลาเรามี 8 สายพันธุ์นะครับถือว่ามันประมาณที่มากเรามีนกประมาณ 40 กว่าตัวครับผมและตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการผสมพันธุ์เอง และก็เราสามารถดูแลเองได้ ตอนนี้เราถือว่าสวนสงขลาเองเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนที่เข้ามา ถือว่านกเงือกและสมเสร็จเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาสัตวแพทย์เพื่อการขยายพันธุ์ต่อที่อื่นได้ครับและก็เรื่องของสมเสร็จครับผมสมเสร็จที่นี่น่ารักสามารถให้อาหารสัมผัสได้ ถือว่าความโชคดีของจังหวัดสงขลาเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เกิดจากการทำของมนุษย์เช่นสวนสัตว์เนี่ยถือว่ามนุษย์สร้างขึ้นมานะครับก็ในฐานะ ผู้ทำงานสวนสัตว์นะครับอยากให้ท่านมาสัมผัส ธรรมชาติที่สวย เรามองบวกรายการนี้มองบวกสัตว์เป็นเพื่อนร่วมโลกนะครับเรามีทั้งพืชทั้งสัตว์ โลกนี้คงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความเอื้ออาทรครับเรามาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลครับฤดูฝนฤดูแล้งฤดูร้อนมาเที่ยวเลยครับเรายินดีต้อนรับครับผม
เต็มอิ่มกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองสงขลากันไปแล้ว ช่วงหน้าเราไปทางหาดใหญ่กันบ้างครับ
สถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆของหาดใหญ่รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ คิดดี
คิดบวก